หมดแล้ว
มื้อนี้ก็เข้าป่ามาหาปลูกหน่อไม้ไว้กิน ไผ่เซียงซุงเอาไว้กินหน่อ ปลูกไว้ในป่า พี่น้อง ป่าต้นไม้งามงาม ดอนหัวนาเจ้าของเอง เอาไม้ไว้ถ้าใช้สวยสดงดงาม ในรูปเหมือนจะรกแต่ว่าบ่รก สวยมาก ต้นไม้สวยมาก อุดมสมบูรณ์ ไปด้วยนานาพันธุ์ ไปปลูกที่อื่นต่อ อ้าว หลุดออกจากถุงแล้ว อยากลงดินแฮง เบิ่งเบิ่งป่าไม้ ไม้อยู่นาเอง เกิดตามธรรมชาติ นี่ปลูกไปต้นที่ที่เท่าไหร่ละเธอ
ที่สี่ที่ห้านี่แหละ
ที่หาละ นู่นเขาสวยสวย เขางาม เขางามแฮงปีนี้ แต่ว่าบ่รู้ตอนเป็นหมากมันสิดกบ่ อืม สิพามาเบิ่งข้าว อันนี้ อันนี้ก็กอหน่อไม้เจ้าของ คือกัน อุ้ย มันคือเลิกแท้แหละ ย่างลงห้วยลงหนองลงไปละบาดนี้ นี่ข้าวพี่น้อง ข้าวงามงาม โอ้หน่อไม้ขึ้นบักหลายหนึ่ง บ่มีไผมาตัดเอาไปกิน พู้นน่ะหน่อไม้ นี่เป็นหน่อเป็นหน่อทั้งนั้นเลยนี่ มันยาวแล้ว เอามาหาเลาะเบิ่งข้าว ข้าว งามงามข้าว ข้าวปีนี้งามงาม พู้นน่ะ เออลืมบอกช่องเด้อพี่น้อง อันช่องอันซุมแซว อัน ชุมแซว Story ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งนำแหน่เด้อ เป็น YouTube หัดใหม่ อย่าถืออย่าสากันเด้อเว้าผิดเว้าถูกก็ได้ มาข้าว เนี่ยข้าว ตรงเนี้ย เนี่ยคือแดนนาเจ้าของยาวไปนู้นทางนู้นก็แม่น ทางพี้แม่นเบิด ข้าวงามงามปีนี้ พอใจหลาย นี่ป่าไม้ป่าที่เอาไว้ ถ้าใช้อั่น เอาไว้ถ้าใช้งาน บัดยามอยากเฮ็ดเถียงไร่เถียงนาเฮ็ดเรือนอิหยังจั่งซี้เราก็เอาไว้ปลูกไว้ ไว้ไม้ใช้ไม้สอย บ่ต้องไปหาซื้อเขาเจ้า ไปเบิ่งคนอั่น ปลูกไผ่ต่อ พามาเบิ่งนาละ อู้อู้อุ้ยอุ้ย บุกป่าพี่น้องเอ้ย บุกป่า หาย่างเลาะเบิ่งไร่เบิ่งนาเบิ่งสวน โอ้ย ไปอยู่กรุงเทพหลายปีหลายก็ได้ หญ้าเด้ออันขาวขาวหั้นเด้อบ่แม่นข้าว นาเขาเจ้าบ่แม่นนาเจ้าของดอกว่า เอ้า ข้อยสิไปจั่งใดล่ะบาดนี้ หนทางคือมารกแท้ เหลืออีกจักขุมเธอ
ตรงนึง ไปเอามากัน
เหลืออีกต้นหนึ่ง ดอกไม้ ตั้งแต่น้อยๆเคยเล่น บ่มีหยังอยากอ้างซื่อๆ <laughs> โอ้ยสิอ่อนป่า บ่รู้ว่ามีเห็ดบ่บุนี่แต่เห็นห้อยเขาเจ้ามาหาเห็ดอยู่เดะ เป็นทางอยู่ น่าสิอุดมสมบูรณ์อยู่ดอกป่านี่ก็ได้ หาย่างเลาะดงเลาะป่าไปละซุมื้อนี้ โลกมันหลายหลาย อันนี้แฮ่งเกิดหน่อแล้วเบิ่งแหน่ เกิดหน่อคาถุงเลย เอาส่ำนี้ไปก่อนเด้อ บ๊ายบายสวัสดีครับ